จอมมารบูปี top สุดในเซิร์ฟมีไม่ถึงห้าตัว
โรดี้
ไหนบอกเหลือสองร้อยกว่าไม่ใช่หรอ
ก็วันนั้นพระเติมอีก นี่ไง โอ้
ประตูได้
ใครบอก power shot โดน nerf
ขึ้น
โฟเดน โอ้ ฝั่งรุกก็โชว์
เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้
อุ้ย Haaland ยิงไม่จับกดปั่นด้วย
หมาขาวคืออะไรอะ
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ฮาแลนด์
ลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ว้า Haaland ลูเบนแม่งเข้าบอลโคตรดี
ชอคันเซโล
Haaland ดึงกลับเอาหาย เสานุ่น
ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ดู Haaland ดี โอ้โหโรดี้สวย โอเค Haaland กูอยู่ไหนวะเนี่ย Haaland
นี้ได้ผล
นี่ไง โอ้โห
ยิงสกอร์นำ
กูได้กูกูได้กล่องรัวๆประเด็น ครับที่อยู่ยาก ฮาแลนด์อยู่ได้
ยิงได้เฉียบขาดทำประตูได้
ฮาแลนด์ทีวายบวกแปดไอ้เหี้ย มันยิงนี่